คำนางเอ้ยออกมาหาพ่อแน่ลูกหลา ท่านเตือนเนี่ยหม้อนี่เนาะ โอ้
พ่อจ๋าแม่จ๋าคำนางไหวไปค่ะ
เออความสุขจงมีแก่เจ้าลูกหลา อันนางเอ้ย อันเดี๋ยวนี้ใหญ่เลยได้ลูกใหญ่แล้วพ่อว่าพ่อเอาลูกเอาผัวแล้วพ่อว่า อันพ่อกระเท่าแล้วที่ลูกกับแม่ ห้าล่มหายตายไปนี่เฮ็ดจังไดจังสิได้ผู้มาขอบบ้านเจ้าของเมืองเสียดอกเอาเช่นลูกเนาะ เนาะ เอาซะ
อันที่เว้าอยู่นี่นะแนวปรึกษาน่ะมีเท่านี้ติเสด็จพ่อกับเสด็จแม่มีแต่แต่อยากให้คำนางเอาลูกเอาผัวนี่ติแม่
คำนางเอ๋ย เดี๋ยวนี้ลูกใจแล้วสติเพศพวมเต็ม ละบ่มีเผ็ดมีเค็มขึ้นคม อารมณ์ หลอน สั่งสินอนเดียวแรงแรงกายได้เป่าลูกแม่เอ๋ยพ่อกับแม่นี่ก็หวังพึ่งเจ้าบัดยามเท่าแก่กาย สั่งสินอนได้ดูอยู่คือปู่กามคงพุงญาติวงพี่น้องสีมองหน้าเบิ่งภาย และจิตบางแน่สิบเจ็ดปีล่วงได้พอเจ้าใส่ลายขาด
โอ้เป็นไห้ปานนั้นแต่เสด็จพ่อ
เออเป็นไห้แท้ได้ลูก แม่ไปใส่พ่อคอยลัดไปวัดว่าพอน้ำตือ ขอจับมือขอใบท้ายขอจับแขนใบไหลลูกแม่เอ๋ยเว้าผู้อื่นกะบ่ได้พ่อป่านสร้างทางดัง เอ้ย
เป็นไห้เนาะ
ลาพ่อปันตั้งติดแนวแล้วข้อคำน้ำกินไก่ บาดลูกสาวทั้งคน สั่งมาทนอยู่ได้ บ่คือแท้ ว่าพอมัน ว่าคือแท้ ว่าพอมันเอ้ย เออโอ้ เอ้ย เอ้ย ละนา ว่าจังไดลูกหล่ะบ่ให้แม่ฟังกันนะ
คำนางเอ๋ยได้ยินคำแม่ว่า แต่อดีตกายมา
พวนเมืองพุ่นเนอะ
พระบิดาคอยลัดอ้อยจะถูกแรงเศร้า บ่อยไผมาเว้าคอยหึงหวงควงทา
แม่นตัวลูก
คำนางคิดไปมาก็อยากเป็นจังสันให้มัน สิ้นสวงกระใจ
เป็นลูกลูกเป็นลูก เป็นคือพอ
ขั้นต่อไปไปหน้าพระบิดาเสียนชอบ พันสิโยมอบให้เป็น เจ้านางนคร
ก็พูดแล้วลูกอยากได้ผัวพ่อยกให้
อีกอันหนึ่งถ้าลูกมีผัวซ้อนถึงยามนอนคือสีอุ่น
อุ่นลูกอุ่น
หรือหากว่าชาติก่อนพุ่น ผลบุญ หน่อยพ้นปล่อยไหล
โอ้ยบุญหลาย
อีกใจหนึ่ง ขันโยไปแบบนี้ก็ดีอยู่คือกัน เพราะมาจันของนาง บ่ตั้งหลังยังเต็มเต้า ขันเอาผัวซ้อนพวงบักตุ่มสิโตคอ นอทองน้อยกะสิดัง แม่นางเอ๋ยแม่นว่าไผสินินทา ว่าอีทอข้างบ้าน คำนา นี้ บ่ว่าเลย น้องโอ้ โอ้ย ลานา ลานา พ่อจ๋าแม่จ๋า ตอนนี้นะข้านั่งประท่านคิดจากใดดอกเรื่องสู่เรื่องแฟนแต่ว่ามือนี้นะ จะมาขออนุญาตพ่อกับเสด็จพ่อกับเสด็จแม่น่ะไปเที่ยวเล่นสวนที่อุทยานของเฮาสนดอก
นั่น
พ่อกับแม่เสกข้านั่งไปบ่พี่คะ
เจ้าได้ยินบ่ ลูกบ่หันอยากได้ผัว
โอ้ยมันเป็นจังซี่ละข่อยอยากเอาหำไปหมกเท่าให้มันแล้วซะดิ
เบิ่งดู
มันคือบ่คือพอมัน
เอา
ให้เอาลูกเอาผัวมันกับบ่จักได้
ลูกบ่อยากได้ก็บ่ต้องให้มันเอา ลูกสิไปส้มสวน
บัดหามันจักได้ จังให้เอาเท่า
ยามลูกอยากได้จังให้เขาเอาเจ้าเว้ายากหลายเท่าเท่าใดแฮงเว้ายากป้ามือสิฟาดหูเด้นี่
โอ้แม่นแม่นแม่นเท่าแม่น แม่นแม่นเท่า
เนี่ย
พอ
อ่ะ
ทำไมเป็นพ่อโว้เพ่เว่แท้ นี่ผู้อยากได้คือบ่ให้เอาเอ้ยคำนางบ่อยากได้สิมาเร่งรัดเฮาเฮ็ดหยังเนาะ
บ่ทันฮอดให้เอื้อยเอาก่อน
ย่ำไหนยังสิฮอดมันหนาวมาแห้งแล้วตัว
บัดเอื้อยเอาแล้วจังโตจังเอา
ภาษาเจ้าของเอียง
อดเอาจะก้อนโตน่ะ
โตเตี้ยเตี้ยคือเขียดจะนะ
เออเตี้ยก็มีน้ำมูอยู่เด้อคันว่าก็ได้
มีหยัง
เอา
ก็มีหูมีหน้าผากมีตาหรือตัวเนาะ
นางเอ้ยคันเจ้าบ่ท่านอยากได้ลูกอยากได้ผัวพ่อก็บ่ว่าดอกอยากไปส้มหัวส้มสวนให้มันสบายอกสบายใจเด้อเตี้ย คันพ่อผู้บ่าวอยู่กลางถอกกลางทางเอาโลดเด้อลูกเด้อ
จ้า บ่ให้เพิ่นแต่งติพ่อ
บ่ เงินทองกองแก้วบ่อึด
โอเค โอเค ตั้งถือใจอีเตี้ยหลายเนาะเอ้ยคำนางเนาะ
ในเมืองเอา เอาโลก พ่อจักได้ลูกเขย อ่ะ
ขั้นจันพ่อกับแม่เขาไปหักซา
เบิ้งเบิ้งเอื้อยให้ดีเด้อ
จ้า
ไปหนึ่งให้มาสามเด้อ
จ้า
พ่อมาสั่งว่าแต่
อัน ข่อยเข่าไปนอนผูกคนเด้อเถ่าไป
ไปนึ่งให้มาสามนะเอ้ยคำนางสมาธิคักแต่อีพ่อแม่
จ้าสวัสดีพ่อกับเสด็จแม่
ไปเด้อดูเด้อไป ไปดีไม่ถูก
จังแมนเมาน้ำยากเนาะพี่ยากก็ดึงจ้องหน้าจ้องหลังโอ้ย
พ่อก็ลืมข้าวกักเนาะ
ว่าแมนลืมหน้าลืมหลังหรอกเอ้ยคำนางเป็นไปทั่วแหละเท่านี้แม่
เป็นสนมก็สิบ่เกิดก่อนคำนางบ่สมัครสิให้คำนางเป็นเอื้อยบาด
เป็นเอื้อยก็เป็นเป็นน้องก็เป็นได้เบิดบ่ได้ยากบ่ได้ซ่าดอก เอื้อยน่ะเว้าน้ำอีพอหลายมันก็เว้าตำหน้าตำหลังตัวคำนาง
ค่ะไปสนาเฮามันสิคำ ละชีวิตคนนับมือสั่นขึ้นวันนับมือผ่าน แม่เอ๋ยแม่มันบ่เป็นแก่นสาร บ่ยืนนานหอดลอยกันตายน้อย ระวังทาง ชีวิตคนเปรียบคือจังน้ำค้างวางไว้อยู่บนใบตอง คือจังฟองมันไหล เสียมไว้กะฉันนั้น เออ ละชีวิตคนนับมือสั่นคือจังนายขอบานตอนหัวด้วยไม่ทน มัจจุราชมาแล่นตอนเฮา นั่นกะดังเดียว เชิญเด้อพ่อฉันเจ้ากับแตงเขียวสั่งก่อกองบุญ สิเป็นทุนเสบียงทาง ระวังเมื่อเมือง ฟ้า เป็นนาวาสะพันแก้วปะในทอง ให้เฮา ไต เป็นปัจจัยเด้อจองนา ให้เฮาเกิด สู่ สวรรค์ ให้เฮาเกิด สู่สวรรค์ โน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ นา อ่ะสันเฮา